ทำไมลูก เอามาข้างนอกให้ยังเนี่ย เบื่อบักอ้วนเนื้อของแอร์ไฟดับนะครับทุกคน <laughs> โอปยกหมาว่ะ เอาที่สวยเดี๋ยว ข้างในไฟดับเหรอจ๊ะไฟดับเหรอลูกสวย ไฟดับ ไฟดับป่ะเนี่ย สวย เอากี่สวยก็บอกออกมา
สวยอยู่เสย
หนาจะซีเรียสแท้สดชื่นแน่ไฟดับ ไฟดับหนาซีเรียสเลย โอ้ไฟดับแล้วลูกไฟมันดับแบ่งมันหอดอกหมื่นหามไง
อันนี้ก็ลื่นเลยตะกี้
โอ้ไฟดับแล้วลูกโอ้ไฟดับเนาะเล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมโอ้ไฟดับ หวานไหม ไป เอาน้ำแข็งมาให้แล้ว อันนี้เอาพอมึงเอาสาน้ำมาให้เล่นแล้วแบบนี้ <laughs> อันนี้ไฟดับจริงไม่ติงนังนะครับผมไฟดับจริงๆนะครับ
ไฟดับจริงจริงนัง
ดับจริงๆ เราจะสูบลงในเอาไปเนี่ย
เนี่ย
นี่ ปาก
นั่ง
โอ้ยน้ำข้น
นี่จังแมงคน
<laughs> ทำเนี่ย
บ้านเอาเนี้ยสูบลงแล้วเอาเครื่องสำรองไฟอยู่เอา
หวานไหม หวานคือกันนั่งกันดอกเพื่อนละ กูรอมาแบ่ง
ฆ่าแม่งไปฆ่าแม่งไปซื้อน้ำแข็งแม่งกูกินแน่มันวะ
ร้อนร้อนร้อนโอ้ยตีน <laughs> กินน้ำกินตีน
ก็สวยอยากลงเหรียญน้ำ
เดี๋ยวจัดให้ <laughs> เขาเพิ่งสูบอันนี้ใช้ไฟจากยังเก่ง
ไฟจากเครื่องสำรองไฟคอมพิวเตอร์กู
ไฟจากเครื่องสำรองไฟเครื่องคอมพิวเตอร์ <laughs> ยังไม่ใส่น้ำไปลูก อ๋ออินนี่มันคือฟ้าแทะ เร็ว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  เอาเต้นน้ำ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 
นี่คือตาแมงเด็กเก่ง
เต้นน้ำเต้นน้ำเร็วเต้นน้ำ
นี่คือตาแมงเด็กเก่งมันมาโอ้
เต้นน้ำเร็วเต้นน้ำ
ย ใจเย็นๆเอามันลงไปมันลงไป
เต้นน้ำเร็วเต้นน้ำเร็วเร็ว
ลงไป มันสูบอยู่ พูดเอาไปพูดหนันบ่จ้า
ไป เฮ้ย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  อย่าลักหนีมึงเนี่ยพ่อเนี่ย เปิดประตูเป็นเด้อ
เห็นบอกว่าหัน สวยพาไปเลย
มาหานะจ๊ะมาหาสวย คิดหอดพี่หงเดี๋ยวว่า คิดหอดพี่หงเดี๋ยวว่า
เฮ้ย เปิดมาได้
เบิ่งสวยมันอยากออกไปหา สวยจ้ะ ไปแล้วไปแล้วไป เขาเจ้ามันคิดฮอด มาจะใจหงครับไปเห็นหน้าจะโดดเลย หงมาใจ หงมาได้ใจ มันคิดฮอด รอบาแบงตอนนี้ซื้อน้ำแข็งมาแล้วนะครับซื้อน้ำแข็งมารอบก่อนใส่น้ำแข็งลงไปนะครับมันอากาศมันร้อนนะครับไฟมันดับรอบก่อนใส่น้ำแข็งลงไปรอบนี้จะใส่น้ำกับน้ำแข็งเป็นน้ำที่เย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมาเล่นให้หมาเล่น <laughs> ก่อนเตรียมความพร้อมนะครับก่อนเตรียมความพร้อมพาน้องๆไปเล่นน้ำนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเติมความสดชื่นโดยการกินกาแฟก่อนเตรียมความพร้อมนะครับจะได้สดชื่นไปด้วยกันนะครับผม นี่นะครับมอคโคนาทริโอนะครับ3วิธีครับฉีกนะครับผม ฉีก3วิธีคือฉีกชงดื่มเหมือนเดิมนะครับผม คือ
อร่อยง่ายๆแค่ฉีกชงดื่มครับ
ฉีกชงดื่มนะครับพอเราฉีกเสร็จแล้วปั๊บ นี่แล้วก็เติมน้ำร้อน อันนี้เป็นมอคโคนาทริโอ แบบคลาสสิกนะครับตัวนี้ หอม
เฮ้ยแต่ว่าหอมมึงบ่ต้องดมกูตรงนี้กูก็ได้กิน
นะ เดี๋ยวผมใส่ให้มันอุ่นๆกัน หอมนุ่มอันนี้เป็นสีดำนะครับที่ผมกินเป็นตัวนี้นะครับซองตัวนี้สีดำ แค่ฉีกชงดื่มนะครับ แค่นี้ก็สดชื่นแล้วครับ หอมนุ่มกับส่วนผสมที่ลงตัว
หอมอีหลี
ดื่มแล้วใจไม่สั่นครับมอคโคนาทริโอ
แต่จริงๆมันหอมนะขอซิมน้ำแน่อันนี้
ต่อไปนะครับ มึงเอาแก้วนี่ไปเลยผมจะกินอันนี้ มอคโคนาทริโอโกลนะครับตัวเนี้ย อันนี้หอมจากไอ
หอมมากเลย
กาแฟอาราบิก้านะครับผมตัวนี้เป็นสีทอง หอมจากกาแฟอาราบิก้า
เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ด้วยนะครับ
แท้ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบมีระดับขึ้นอีกหน่อยนึง
อุ้ยหอมเลยอะแบงแค่ถึงน้ำหอมขึ้นมาแบบกินมันตีขึ้นมาเลยอ๋อซอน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 
เอาส่งเลย ฉีกนะครับผมฉีกชงแล้วก็ดื่มนะครับ3ขั้นตอนฉีกชงดื่ม นี่ อยากสดชื่น
หอมเนาะแบบกิน
แล้วกิน
มันหอมทุกอันเลยว่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ก่อนพาหมาเล่นน้ำนะครับ
เป็นไงครับ
อร่อยดื่มแล้วใจไม่สั่นครับ มอคโคนาทีโอเดี๋ยว ตอนนี้ ว่าหมาไม่ได้เล่นแล้วครับ ลูกผู้ใด
เด็กน้อย
ลูกผู้ใดมัน
บักลา ไอ เป่าล่มให้หมาแหม่
ไอ้ท่านในเทศน้ำอยู่ไฟมาหรอ
โอ้แบ ง ไปมาแล้วแต่ว่าเขาต้องเซ็นเซอร์หำด้วยนี่นะ
โอ้ ดื่มแล้วใจไม่สั่นครับ มอคโคนาทีโอครับ
ผงลองซิมเบิงหอมอีหลี มอกุน่ะ หอม
คุณแม่คุณแม่ แม่ แม่ ไม่ไปใจว่า
มายืนเบิ่ง
บ้า
สรุปตอนนี้ได้แบ่งเด้อ ให้หมาเล่นน้ำเด้อกลายเป็นหมายืนเบิ้งตอนนี้ ให้ช่วยเขาน้ำเนี่ย ช่วยเขาน้ำเนี่ย
เติม บ่ท่านแล้วคอยกินเมื่อแล้วว่าใช้ที่เมือง มาซาโพด ไม่ต้องกิน ไปส่งกินเองคอยสดชื่นแล้วพอเติมความสดชื่นเสร็จเราก็จะเติมความสดชื่นให้หมาหรือคนสรุปอันหมาบางคนเล่นหน้าหมอ
ไก่เป็นคนเล่นน้ำตอนนี้
หมามันเห็นอันนั้นเป็นอันหมอนมาละเธอ
โอ้ยลงน้ำแข็งแล้ว โอ้ยคนเราคนนี้คนคักนะ
ฝรั่งเจอน้ำแข็ง
เอามาแบบนั่นบ่
โอ้ยสองถุง
แม่สายยางแม่
ฝรั่งกับน้ำแข็งเนาะ
บักพระเจ้าว่าโยมบักไห้ลงไปเหยียบน้ำแข็งกูว่ามันแนมหนาวเขา
มันเล่นของหนูก่อนแล้วลูก
บักไห้ลงไปยังว่ามันนะ
ไอ้ฝรั่งน้อยมันเล่นของหนูเหรอ
ฝรั่งเล่นฝรั่งเล่นเขาดูแล้ว
ย่านตั้งแต่มันนั่นเขาสวยเห็นเป็นนอน
โอ้นะบอกแล
มาแล้้วว้ายเขาเย็นเลยเบ้ง
ว
เย็นตีน
เขาเจ็บเตียนเขาจ้างว่าแล้วเขาจ้างว่าแล้วเขาจ้างว่าแล้ว
เจ้าลง
ยกทนไม่ได้แล้ว
เจ้าลงเล่นน้ำแล้ว
ตากดิ
เขาจาก
แต่ก็ใช่ว่า
เขาจากเขาจาก ของเอ้าเปะของมึงกินเบิร์ดแล้วบ่ เจ้าของกินเบิร์ดแล้วแหม
อย่าลืมเติมความสดชื่นกับมอคโคน่าก่อนนะครับเวลาจะทำกิจกรรมอะไรนะครับ
ก็สั่งน้อยออกนอกบ้านแล้ว
ห้ามฉีดใส่เพื่อน
ทุกกิจกรรมขาดไม่
เฮ้ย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 ตกใจ ว่าเขาเจ้ากันลง
อย่าลืมพกความสดชื่นเดินทางด้วยนะครับผมเวลาจะไปเที่ยวไหนครับ มอคโคน่าทริโอนี
แซ่บบ่หอม่เนาะ
ยายติดใจเลย
เยี่ยมมาก อร่อยมากเลยค่ะ
จะติดที่หัวหมาเลย
เอามาขึ้นท้อมันสิเบิร์ด
หมดแล้ว
เบิร์ดเตี้ย โหเหลือเท่านี้นึง แล้วมาแล้วไปทำอะไรมาทำไมเละขนาดนี้ ไม่แอบเห็นอย่างมากเนี่ย
เอามันมาถึงน้ำเย็นด้วยล่ะ
บาดเอาลงน้ำเย็น
มันรู้จะหนาวนะ
ลงน้ำเย็นแล้วน้ำเย็นแล้วน้ำเย็นก็ซัก ซักแล้วก็น้ำเย็นแล้วลูก เอาขึ้นนิ่งเถอะวะ
หนาวไหม
มันเลยอยู่นะ
ซัก
พระเจ้าเย็นตีนมาเนี่ย
เบิ่งสากมาลงแล้วสากมาลงแล้วอีเฉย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 เลี้ยวเบื้องนอกโอ
โอ้ย มึงรู้มาเก่งมันมึงอ่ะเรียบร้อยนี่อาบน้ำมันแท้
้ ดีนะบอกแบ่งอาบให้มื้อนี่ไม่เป็นไรครับวันนี้
เห็นไหมนี่
พระเจ้า
พี่หงมาพี่หงจะอาบให้
เจ้าลงไปก่อน เย็นตีนเว้ย บอกพระเจ้า
เอามันคือนางไหนสำบายเลยเอา
มันเย็นมากครับตีนผมเหลืองหมดเลยเนี่ย ตีนเล็บแดงอีกซะแล้ว
สีเหลือง
หัวนอน
แล้วอู้นอนเนาะป้าแสดงว่าฮอนแสดงว่าร้อนมากเลยเหรอลูก
ปาด สาก สากโหมันเย็นมากเลยนะน่ะ โอ้โห อันนี้มันน้ำแข็งนะลูก
เอาสากก็
เมืองสากมันชอบมาก
เอานั่งดูเอาค่อยหน่อยออกคลิปดู ถ่ายดูถ่ายดู
ไอ้ไม่ได้ต้องเซ็นเซอร์ว้าย โอ้ยลูกกูหนีเลยหนีเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
หนีเลย โอ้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 แรงหนีเลย
ฝรั่งหน่อยมางาน
โอ้หนีเลยลูกพ่อเย็น
เอาใหม่แช่ใหม่แช่ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะโอ้โอ้ใจเสียแล้วใจเสียแล้วน้ำถึงหนาใจเสียแล้ว
แช่ใหม่แช่ใหม่
มันแน่มันแน่มันแน่คน
ลูกกู เอาใหม่ลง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 ใหม่
บนลงแล้วไม่ยอมลง
ลงใหม่ลงใหม่นี่ไงพี่หญิงชอบ
เขาสวยลงไปเขาสวยลงไป เขาสวยลงไปเลยลูก
สวยลงไหมสวยมันก็ชอบปกติสวยมันก็ชอบหนีแล้ว
บนลงแล้วไปแล้วหนี้แล้ว
หนีแล้ว
สวย
ตอนนี้มันไม่เล่นน้ำเลยครับมันเล่นกันเองนะครับ ก่อนคลิปไปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับกาแฟมอคโคน่านะครับผม3ขั้นตอนนะครับแค่ ฉีกนะครับผม แล้วก็
มาสั่งแม่หนู
ฉีกชง
ไม่เห็นเป็นไร
แล้วก็ดื่มนะครับผมนี่ ฉีกมา
ใจ
ฉีกแล้วก็ชง แล้วก็ดื่ม
ไหนตรงให้คุณแม่
กินทั้งครอบครัวคุณป้าก็กิน นะหอมกาแฟอยู่ไหมนะ ตามนี้เลย
โอ้ยอันนี้เป็น มอคโคน่าประจำชีวิตแล้วค่ะกินวันละ3 แก้วจ้ะ
ไปไหนอย่าลืมเติมความสดชื่นกับมอคโคนาทีโอนะครับผม
ไปไหนก็กินวันละ3 แก้ว